ครับ ก้อยดึกครับพี่น้องครับก้อยดึกครับแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ เนื้อแดงใจวายดีๆครับมื้อนี้ครับอุ้ย มาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก้อยดึก นำกันแซ่บๆครับขมๆอำลำ ก้อยดึกสกลแม่นบ่เกาะ
แม่นๆครับ
สกลเนาะ เบิ่งครับการเฮ็ดก้อยดึกสกลครับว่าเพิ่นฝีมือในการปรุงให้แซ่บๆสู่พี่น้องกินนำกันครับ
ยังบ่ค่อยอยากเข้ากล้องปานใดเด้
<laughs> บ่ได้เข้ากล้องนี่ถ้าแต่อัน
อืม
นี่ซื้อบ่ให้เข้ากล้องดอกแต่ผมยังบ่ออกกล้องเลย
ว่า
หลังๆมานี่
บ่ได้หมูว่างเฮ็ดใหม่ๆบ่ได้
เอ้ยเป็นตาหน่าย ครับก้อยดึก นี่น้องครับนี่แซ่บๆ
อายอยู่เดะนี่
เด้ อายอยู่แม่นบ่โอ้ยสกลเลยอายเป็นหน้าตาหล่อครับใส่เลือดนำจักหน่อยพี่น้องครับ โอ้ครับ
ยังบ่ค่อยอยากออกสื่อปานใด
เด้ ใส่น้ำปลาครับ อันนี้หยังนี่อันนี้ B
นี่
B
PD
B B
ครับ
ครับ
ผงนัวผงนัว
ผงนัวแม่นบ่โอ้จัดไป นะครับผงนัวพี่น้องครับใส่ข้าวคั่วผงนัว นะครับใส่พริกพี่น้อง
หลายๆแซ่บหลายติ
นี่ครับ แม่นอยู่ เว้ากันเบิดประเทศเนาะใส่หลายแซ่บหลายนะครับพี่น้องครับโอ้ยแดงใจวายดีๆครับพี่น้องครับ แต่แซ่บก็แซ่บครับพี่น้องนั่นนะครับ แซ่บคักให้ โอ้ยนี่ครับ แซ่บคักให้มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันครับดึกๆนี่ครับพี่น้อง แซ่บคักให้ครับ ครับใกล้ๆเลย นี่พี่น้องครับแดงดีๆครับ
ผมอำลำ
ทำลำมันบ่ เดี๋ยวผมซิมเบิ่งก่อนเนาะให้เนาะได้เนาะ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องครับ ซิมเบิ่ง แซ่บๆบุ้ยพี่น้องครับ ขมอำลำดีๆพี่น้องครับ แซ่บๆพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องครับคือสิแซ่บหลาย ดึกๆซะแล้ว ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆพี่น้องครับ ครับ แซ่บๆครับ โอเคครับ
โอเคครับผมครับ
คลิปนี้พี่น้องมีความเห็นอย่างไรก็
ครับ
คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องครับก้อยสกลอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ
ไปสกล โอเคครับ
ร้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับร้านเพิ่นตั้งอยู่ซอยแมนฮัตตันครับซอยแมนฮัตตัน ปทุมธานีครับพี่น้อง มาซื้อกับเพิ่นได้พี่น้องครับผมมาซื้อนำเพิ่นประจำพี่น้องครับอาทิตย์ละเที่ยสองเที่ย หรือเดือนละเที่ยสองเที่ยพี่น้องครับตาม จังหวะงานเฮาพี่น้องเนาะนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับขอสวัสดีครับโอ้ยพี่น้องครับ ออกใส่ถุง ดีหลายพี่น้องครับ